สุขสันต์วันพ่อครับนะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านครับวันนี้นำฤาษีสวยๆมาให้ครับเป็นของขวัญวันพ่อแห่งชาตินะครับผมนะจากราคา75 บาทให้ไปในราคาเพียง35 บาทครับผมนะกระถางละ35ค่าขนส่งนั้นกระถางละ3กระถางแรก50 บาทกระถางต่อไปบวก10บวก10นะครับผมนะสนใจต้นไหนก็เอากันไปได้เลยครับผมนะไม้สูงๆแบบนี้เป็นของขวัญวันพ่อด้วยกันครับนี่คือกระถางที่1นะครับผมนะได้กระถางไหนกระถางนั้นไปเลยทีเดียวไม่มีจำนวนนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผมนะสำหรับฤาษีสวยๆแบบนี้ดูสิครับแม่สีแดงเขียวต้นนี้สวยงามเลยทีเดียวครับผมนะกระถางที่1ครับผมนะนี่คือกระถางที่2ครับใครสนใจต้นไหนก็แจ้งมาได้ครับผมนะกระถางที่2ครับนี่สวยๆแบบนี้เอาไปโชว์หน้าบ้านกันได้เลยและสูงมากนะที่จริงมันต้องลงกระถาง8แล้วครับแต่ทางเรานั้นให้เป็นของขวัญวันพ่อแห่งชาติครับวันนี้นะฮะวันนี้วันที่4นะครับบอกด้วยว่าเป็นคลิปของวันที่4นะครับผมต้นนี้ครับส่วนต้นนี้ครับต้นที่3ครับต้นที่3ครับผมนะสวยๆงามๆแบบนี้ใครรับก็เอากันไปได้เลยนะครับส่วนสูงของเขานะประมาณ30เซนขึ้นเลยครับวันนี้นะให้สูงๆกันไปเลยทีเดียวครับนี่จาก75บาทให้35บาทพี่น้องครับนะกระถางละ35บาทค่าขนส่ง3กระถางแรก50บาทกระถางต่อไปบวก10บวก10มีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมนี่คือกระถางที่4ครับกระถางที่4ครับผมนะสีสวยๆแบบนี้ครับสีเขียวชมพูแล้วก็มีสีแดงครับผมนะ มีใครรับก็เอากันไปได้เลยได้กระถางไหนกระถางนั้นไปเลยทีเดียวครับต้นนี้สีเขียวเหลืองกระถางที่5ครับสีเขียวเหลืองนะกระถางที่5นะฮะสูงไม่แพ้กันเลย30เซนขึ้นทั้งนั้นเลยทีเดียวเป็นฟอร์มพุ่มที่สวยมากครับรากเดินดีน้องพร้อมที่จะลงกระถาง8แล้วนะครับผมนะน้องสวยๆงามๆแบบนี้และนี่ครับกระถางที่6ครับผมกระถางที่6ครับดูสีใบเขาดิครับดูลักษณะใบเขาดิครับแหมนี่สวยๆเอาไปได้เลยครับนะต้นนี้กระถางที่7ครับผมกระถางที่7ครับนะสองสีในกระถางเดียวกันแบบนี้เอากันไปครับผมนะไม้สวยๆวันนี้ครับใครเร็วใครได้แหละพี่น้องเอ๋ยนะไม่รู้จะทำยังไงไม่มีจำนวนนะครับผมกระถางที่7ครับผมนะของวันนี้ครับและนี่กระถางที่8ครับกระถางที่8นะครับผมนะต้นนี้สีเขียวเหลืองครับนะฟอร์มสวยครับน้องสูงน้องงามน้องเลิศน้องเด่นนะเอานะสวยๆแบบนี้กระถางที่9ครับผมกระถางที่9นะใครชอบสีแดงๆก็เอากันไปได้เลยครับพี่น้องครับนะไปโชว์หน้าบ้านหน้าเรือนครับผมนะได้ต้นไหนต้นนั้นไปเลยทีเดียวสำหรับของขวัญวันพ่อต้นที่9ครับผมนะต้นนี้ครับ ส่วนต้นนี้ครับต้นที่10นะครับผมนะทุกต้นนี่ติด number ไว้ให้แล้วครับผมนะใครรับก็เอากันไปได้เลยต้นที่10ครับผมนะต้นนี้นี่สวยๆเลยทีเดียวครับอ้าวมีใครชอบต้นไหนก็ inbox หรือทักแชทกันมาได้ครับนะโทรมาก็ได้ต้นนี้ต้นที่11ครับต้นที่11ครับผมนะสวยๆแบบนี้ไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ๆได้เลยทีเดียวครับนะใครชอบสีแดงวันนี้พี่น้องเอ๋ยนะเอาไปเลยเหมาไปเลยก็ได้นะฮะนะไม้สวยๆแบบนี้นะอ่ะนี่ครับผมนะนี่กระถางที่12ครับ12ครับผมนะใครรับก็เอากันไปครับต้นนี้12ครับนะ number 12ครับผมนะมีใครรับก็เอาไปต้นนี้ number 13ครับนะ13สวยๆครับผมนะอ่ะเอาไปครับผมนะต้นนี้13ครับนะใครรับต้นไหนก็ได้ต้นนั้นนะครับวันนี้นะ13ครับผมนะส่วนต้นนี้14ครับ14ครับนะมีใครรับต้นนี้ครับนะเอาดูครับนะความสวยความงามประมาณนี้เลยครับคุณก็จะได้ต้นนั้นไปเลยเอาเบอร์โทร063 697 4664นะครับต้นนี้15ครับ15ครับผมนะใครรับก็เอาไปครับต้นนี้นะฮะวันนี้มีแต่ของใหญ่ๆเอามาฝากได้ต้นไหนต้นนั้นไม่มีจำนวนนะครับเหมาไปให้หมดเลยก็ได้ครับต้นนี้16นะครับนะเป็นต้นสุดท้ายพี่น้องสวยๆเอาไปครับผมนะ16ครับผมนะวันนี้มี16กระถางนะกระถางละ35บาทกระถางละ35บาทเท่านั้นครับผมนะสูงๆครับผมวันนี้นะอ้าวสนใจต้นไหนก็โทรมา063 697 4664นะครับผมนี่ก็ขายพี่น้องนะ3กระถาง100เหมือนกันกระถางละ35เหมือนกันนะฮะสนใจต้นไหนก็วงกลมมาวงกลมมานะฮะ <laughs> ขีดถูกก็ได้นะอ้าวไปแล้วครับสวัสดีครับผม